ครับผมสวัสดีครับวันนี้อยู่กับธีระพงษ์ Channel ครับพี่น้องวันนี้มาครับไม่พลาดครับ
เฮ็ดหยังครับ
ผมวันนี้ปะครับ สิมาหากินของต้องครับพี่น้องของสวนนี้
เอาอีหยัง
เดี๋ยวผมก็ไปตามมา
ครับไปเบิ่งครับไปเบิ่ง เอาละครับตอนนี้ก็ ที่พากันมาเอา นิ่มบ่เขาเรียกหยังนิ่มหรือต่อ
นิ่มครับนิ่มนิ่ม
นั่นนะครับ
นิ่มเพิงน้อย
หางนั่นครับ หางที่อยู่ครับนั่น
นะครับตายไปแล้ว
นั่นครับ ตอนนี้ก็ได้ ทำการแล้วครับ
อันไม่ตัว
ครับห่างไปไกลๆก็นะครับ
อันนี้เป็นความหาส่วนบุคคลพี่น้องห้ามลอกเล่น
อันนี้ หามดอกเลียนแบบนะครับเป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับ อันตรายนะครับ ระวังเด้อครับระวังเด้อ
ข้างพี่น้องข้าง นี่ข้างพี่น้อง มาข้ามหวาน
ครับสมครับ นี่ก็ อยู่หลังบ้านผมเองนะครับ นี่ครับมะพร้าว
มาแล้วครับพี่น้องเลยเป็นฝูงเลย
เอาละครับไปแล้วครับ ผมถอยก่อนนะครับ คือใจแท้ เอายังก่อนครับ ยังก่อนครับ
นิ่มนิ่มนิ่มครับ
หลายวะครับคุณโอ้ยคุณนะ
บ่ต้องห่วงครับ
บินแตกสดๆครับคุณ
เข้านั่งอยู่ซื้อก่อน
เป็นความสามารถส่วนบุคคลนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะครับ
ทำดอกเล่นแบบครับได้มาแล้วครับห้างมาแล้ว
ครับไหมครับ
ผมห้ามบ่
ครับผม
เรียนที่ มานี่แล้วแม่นไป เดินลงมาฮะ
เรียบร้อยนะครับโอเคครับสวยงามมากครับเอารีวิวครับ โอ้
เดี๋ยวมาแล้วครับพี่น้อง
หางไงตัวนี้ครับ
ห่างไงอยู่แต่ว่ารู้สึกว่าน้ำมันสิบ่ค่อยมีเลยโอ้ยน้ำมันเบิดแล้ว
บ่มีน้ำเลยตัวนี้ครับ
เกือบบ่มีน้ำนะครับ
ใส่ครับ
โอ้ยลืมมาเอาแต่หึงซะ มันมีแต่แม่แม่นเหรอครับเบิดแล้ว
อ๋อ มันถือฝนตัวนี้มันเละอันนี้แม่นบ่ครับ
มันออกเบิดแล้วครับพุ่นน่ะ ออกเบิดซุฮู้เลย
บ่
มันเป็นร่วงผึ่งครับ <laughs> นี่นะคือร่วงผึ่งของแท้
บ่มีหยังครับ
บ่มีหยังเลย
บ่
เดี๋ยวเบิ่งดู มันมีพอให้ได้ซิมบ่ บ่มีรสชาติได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ขอผิดพลาดครับเอาไว้โดนโพดพี่น้อง แต่ก็บ่ยากครับเอามาคอนะครับแม่มันก็บินหนีแล้วก็เข้ากระทาครับอยู่ข้างล่างครับเอาบ่ยากครับนิ่มบ่คือเผิงเนาะมันบ่ตอดครับ
บ่ตอดเพิ่นบ่ขึ้นไปเนาะ
เพราะว่าผมบ่ขึ้น
ลงไม้นะครับ
โอ้ย
อย่าพลาดบ่ได้กินครับบ่ได้กินหยังเลยพี่น้องคุณนะ
บ่มีหยังดอกมัน ออกไปแล้ว มันต้อง
มันต้องเอาย่ำใดครับ
เอา ก่อนเข้าพรรษา
โอ้ยสะสองสามมือนึงตัวนี้
แมนแมน น้ำหวานมันออกไปแล้วบ่มีหยังดอก
บ่มีหยังเลยเนาะ เสียดายเนาะครับ
ตัวห้างใหญ่เนาะ
โอ้ยบ่ได้กินหยังครับพี่น้อง
บ่บอกเนาะที่แรก
สำหรับคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดถูกใจ กดกระดิ่งติดตามครับ ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ให้เพื่อพี่ อยากคลิปต่อไปดีพายัง พาไปเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะ